คนที่นับถือศาสนาต่างกัน เวลาตกนรกนี้แยกนรกกันหรือเปล่า
ถ้าชาติต่อไปนี่เขาไม่มีคำว่าชาติหรือศาสนา
อ๋อ
มันเหมือนกับเรือนจำที่จะมีไว้ไอ้เรือนจำเนี่ยไม่ว่าใครเขาขังนั่นที่นั่นแหละเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
หรือว่าคำว่าศาสนานี่แปลว่าคำสอนนะ
ครับ
จะรับคำสอนจากใครก็ตามถ้าตายแล้วไปตกนรกก็ไปอยู่จุดเดียวกัน ถ้าตายแล้วไปสวรรค์แล้วไปพรหมก็ไปอยู่จุดเดียวกัน อ้าวเท่านั้นแหละมีอะไร
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเป็นประจำทุกวันกับช่วงเวลาของรายการ ยกระดับจิตวิญญาณช่องนี้นำทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆรวมไปถึงเทคนิคการฝึกใจตามคำสอนที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้เมตตา นำความรู้ต่างๆในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะหนทางในการสู่มรรคผลนิพพานซึ่งเป็นวิธีการที่ทำให้เข้าใจง่ายย่อมง่ายต่อการปฏิบัติและไปถึงจุดหมายปลายทางตามพุทธประสงค์ได้โดยง่ายขึ้นอยู่กับกำลังใจของแต่ละคนขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามวันนี้จะคุยสองเรื่องสั้นๆไม่ยาวมากเรื่องแรกก็คือ ช่องนี้ได้รับการอนุมัติจากทาง Google YouTube ก็ได้ให้โฆษณาเข้าสู่ช่องนี้ได้อย่างเป็นทางการ ถ้าหากท่านผู้ชมเห็นโฆษณา ขึ้นมาก่อนเล่นคลิปวิดีโอก็ฝากปล่อยโฆษณาให้เล่นไปจนจบสักนิดหนึ่งถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องเป็นการเผยแผ่พระศาสนาไปอีกทางหนึ่ง นี่คือช่องทางแรกช่องทางที่สองหากท่านกดติดตามแล้วก็จะมีคำ ว่าสมัคร ขึ้นมาตรงตำแหน่งที่กดติดตามถ้าท่านกดติดตามไปแล้วนะครับคำว่าสมัครมันก็จะ ขึ้นมาอยู่ตำแหน่งเดียวกันถ้าหากท่านจะสนับสนุนช่องทางการสมัครเป็นสมาชิกของช่องท่านก็กดสมัครแล้วเข้าไปเลือกดูว่ามีรายเดือนเดือนละ ห้าสิบบาทเดือนละสองร้อยเดือนละเก้าร้อยบาทอันนี้คือสมาชิกสนับสนุนช่องนี้ให้อยู่ได้ก็ให้ท่านสามารถกดสมัครเลือกได้แล้วท่านก็จะได้รับสิทธิพิเศษก็คือเป็นโลโก้ประจำตัวของท่านเวลาท่านคอมเมนต์เข้ามาก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากผู้ติดตามทั่วไปคอมเมนต์ นี่คือช่องทางที่สองช่องทางสนับสนุนช่องที่สามก็คือท่านดูคลิปอยู่ใต้คลิปก็จะมีขึ้นคำว่า thanks เป็น mini heart เล็กๆขึ้นมาท่านกดเข้าไปท่านก็จะพบตัวเลือกต่างๆสี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยเป็นการส่งคล้ายๆส่งสติกเกอร์ขอบคุณซึ่งมันก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่เข้ามาสนับสนุนทางช่องนี้ด้วยเช่นกัน ผมขออนุโมทนาและขอฝากช่องนี้ไว้กับทุกท่านด้วยนะครับผมพยายามนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อจิตวิญญาณของทุกท่านนำมาพูดนำมาคุยหรือแม้แต่จะเป็นประสบการณ์ต่างๆในการฝึกใจก็มาแบ่งปันประสบการณ์ต่อเพื่อนๆที่น่ารักที่ช่องนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับส่วนท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็จะมีตัวหนังสือขึ้นคำว่าติดตามอันนี้ท่านกดได้ไม่เสียเงินไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเมื่อดูแล้วกดไลค์ยกนิ้วขึ้นกดไลค์นี่ก็ไม่เสียเงินเช่นกันอันนี้ฟรียกเว้นว่าท่านจะสนับสนุนช่องทางใดทางหนึ่งมีทั้งหมดสามทางด้วยกันก็ขอฝากไว้สักช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องน้อยๆคลิปที่ผมทำนี้เป็นคลิปที่ ทำขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้ไปก๊อปปี้หรือไปละเมิดลิขสิทธิ์ส่วนหนึ่งส่วนใดจากที่อื่นมาจึงทำให้การอนุมัตินั้นง่ายและไวซึ่งปกติแล้วเขาใช้เวลากันสามเดือนบ้างหกเดือนบ้างแต่ของผมใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหนังสืออนุมัติแจ้งกลับเข้ามาที่อีเมล ด้วยความรวดเร็วครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมอยู่นี้ ล้วนเป็น ผู้สนับสนุนและให้กำลังใจในการทำความดีของผมขออนุโมทนาจิตกับทุกท่านครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของนรกสวรรค์เนี่ยคนที่ต่างศาสนา จะไปสู่นรกเดียวกันหรือเปล่าหรือไปอยู่สวรรค์เหมือนกันไหม ทุกคนที่เกิดขึ้นมาอยู่บนโลกใบนี้เป็นดาวดวงเดียวกันเพียงแต่ทุกคนต่างชาติต่างเชื้อต่างประเพณีวัฒนธรรมต่างศาสนา นั่นคือต่างความคิดต่างศรัทธากันผู้ที่นับถือศาสนาต่างๆนั้นถือว่ามีศรัทธาความเชื่อที่แตกต่างกันไปแต่ ทั้งหมด อยู่ภายใต้กฎเงื่อนไขของจักรวาลเดียวกันคืออำนาจของบาปบุญคุณโทษเมื่อใดหากการกระทำของดวงจิตวิญญาณใดที่กระทำบาปกระทำความชั่วก็ต้องไปสู่นรก ภูมิเดียวกัน คนละเรื่องกับขุมนะครับก็คือไปสู่ภพภูมินรกเหมือนกันเดียวกันด้วย เพียงแต่ตอนมีชีวิตอยู่นั้นต่างศรัทธาต่างความเชื่อแต่เมื่อดวงจิตวิญญาณใดทำความดียกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นสู่การเป็นอริยะขึ้นไปก็จะไปสู่สวรรค์พรหมหรือดินแดนพระนิพพานเหมือนกันเป็นที่เดียวกัน กฎของกรรมต่างๆของจักรวาลที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั้น เราไม่สามารถจะทราบได้ว่าเกิดขึ้นเมื่อใดเราทราบแต่เพียงว่าตั้งแต่การกำเนิดจักรวาลการระเบิดของบิ๊กแบงและก่อกำเนิดดาวดวงนี้ของโลกใบนี้เมื่อเย็นตัวสิ่งมีชีวิตก็เริ่มเกิดขึ้นอำนาจต่างๆที่จักรวาลได้สรรสร้างขึ้นมาบรรจงขึ้นมาอย่างประณีตนั้นได้เกิดขึ้นบนจักรวาลของเราสิ่งมีชีวิตไม่ใช่มีแค่บนโลกของเราหรือแม้แต่เอเลี่ยนต่างดาวในจักรวาลอื่นๆก็อยู่ภายใต้กฎเงื่อนไขของจักรวาลนี้เช่นกันบังเอิญ ดาวโลกของเราได้มี พระศาสดาได้เกิดขึ้นและองค์พระศาสดาได้ตรัสรู้อภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณทราบล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงความเป็นไปรู้ถึงการปฏิบัติให้สู่การหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหามิได้ที่ทำให้พวกเราได้ทราบเส้นทางในการปฏิบัติจิตวิญญาณสู่การหลุดพ้นในเบื้องต้น เราอาจจะยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้หรือในวันนี้แต่เราสามารถยกระดับจิตให้เป็นพระโสดาบันขั้นต้นคือขั้นสัตตคตุงได้ในเวลานี้ทันทีทันใดด้วยเช่นกันด้วยการ ละสังโยชน์สามสังโยชน์สามไม่ใช่เรื่องยากเลย พร้อมกับเรามีใจปรารถนาเชื่อในเรื่องของดินแดนพระนิพพานเพราะฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามาพบคลิปนี้หรือพบคลิปและมีความเชื่อศรัทธาในองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ผมขอพูดได้ณที่นี้ว่าดวงจิตวิญญาณของท่านเหล่านั้นได้มีบารมีใกล้เต็มแล้วเช่นกันถ้าบารมีไม่ใกล้เต็มจะไม่มีความเชื่อความศรัทธาในคำแนะนำคำสั่งสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเพราะว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้รับคำสอนคำแนะนำจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง และได้นำมาแนะนำสั่งสอนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานที่ท่านรักทุกคนและหลวงพ่อได้มอบให้พี่ๆทุกคนติดตามน้องๆ กลับบ้านเรา บ้านของเราอาจจะยังไม่ได้กลับในชาตินี้อีกชาติสองชาติสามชาติเราก็จะไปอยู่บ้านเดียวกันคือดินแดนพระนิพพานในเบื้องต้นผมไม่สามารถจะทำให้ทุกคนกลับเข้าพระนิพพานได้ในชาตินี้แต่ผมสามารถพูดตามหลวงพ่อฤาษีลิงดำให้ทุกคนยกระดับจิตวิญญาณสู่เส้นทางการกลับบ้านของเราคือการยกระดับจิตไปที่ด่านแรกคือการเป็นพระโสดาบัน ผมขอกราบอนุโมทนาจิตขอเชิญน้องๆทุกคน และพี่ๆทุกท่านเดินเข้าสู่เส้นทางการยกระดับจิตวิญญาณเป็นพระอริยเจ้าในขั้น สัตตคตุงเป็นเบื้องต้นด้วยการละสังโยชน์สามมีความเชื่อและมีความปรารถนาไปสู่ดินแดนพระนิพพานแล้วเราจะได้กลับบ้านกันตามที่หลวงพ่อได้บอกเอาไว้ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับช่องนี้ขอฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยด้วยการสนับสนุนจะทางใดทางหนึ่งด้วยการเสียค่าใช้จ่ายสามรูปแบบรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งหรือการกดไลค์กดติดตามหรือการแชร์แผ่ ความรู้ต่างๆให้กว้างไกลออกไปเพราะว่าความรู้ทั้งหมดที่ผมนำมาพูดนั้นเป็นความรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสิ้นเพียงแต่ วิธีการปฏิบัตินั้นอาจจะแตกต่างจากที่อื่นที่ใดผมเชื่อว่าเมื่อท่านฟังแล้วท่านจะสามารถเข้าใจได้โดยง่ายและสามารถนำจิตเข้าถึงโดยง่ายด้วยเช่นกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังสนับสนุนทุกช่องทางสวัสดีทุกท่านครับ